ชีวิตของคนเราก็เช่นเดียวกัน ความทุกข์ แม้ว่ามันจะไม่อร่อยก็จริงอยู่ แต่ความทุกข์ไม่ใช่หรือ ที่เป็นเหตุทำให้ชีวิตของใครหลายๆคน ประสบความสำเร็จ และมีชีวิตที่ดีงามเช่นเดียวกัน จงรู้สึกโชคดี กับทุกๆเช้าที่ยังหายใจอยู่ และก้าวผ่านช่วงเวลาที่โหดร้าย ไปอย่างรู้คุณค่า ไม่จำเป็นจะต้องลืมช่วงเวลาที่แสนโหดร้าย เพราะนั่นคือปุ๋ยชั้นดีของชีวิต เก็บมันไว้ เป็นแรงบันดาลใจ เพื่อกระตุ้นให้เรา บอกกับตัวเองว่า จงอย่ายอมแพ้ กับอะไรง่ายๆ ขอเจริญพร